วิ่งทั้งหมด 3 งาน ใครรีบ แพทไม่รีบค่ะ วันนี้เนี่ยเราสี่คนรวมตัวกันนะคะ แล้วก็เราได้รับ challenge บอกว่ามันสามารถยกโคนผมได้ข้ามวันข้ามคืน
โอ้
จริงหรือไม่ นี่เลย Pantene Pro V Micellar Detox and
ดิมาดูดิ ถือ ให้คุณผู้ชมดู
Moisturize หรือว่าพูดง่ายๆคือ Pantene Micellar สูตรสีเขียวเนี่ย เป็นสูตรใหม่ เห็นโฆษณาจากตัวของน้องยาย่าละยาย่าโอ้แต่ผมพริ้วแบบช็อตหนึ่งที่น้องยาย่าแบบ
ใช่
น้องยาย่าเคลียร์ slate ก่อน
เหมาะสำหรับคนที่มีโคนผมมันปลายผมแห้ง
อุ้ย I love เพราะว่านี่หนังมันมาก
หรือผมรีบได้ปะแม่
ได้หมดคือคน
แบบนี้เรียกผมรีบปะ
อันนี้เรียกผมน้อย
เราจะรีบไปไหนแล้วเราอ่ะ
ไม่มีการเติมซิลิโคน ไม่มีพาราเบน
อื ม
อ๋อสำหรับคนที่หนังศีรษะแพ้ง่ายหรือกรอบหน้าแบบสิวขึ้นง่าย
no paraben อ๋
ถูกต้อง
ตัวนี้จะปลอดภัย
อ
ถูกต้องแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่มันชื่อว่า Pantene Micellar เพราะเขาได้รับแรงบันดาลใจ มาจากตัว Makeup Remover จากฝรั่งเศส
โอ
อ๋อ cleansing water ชื่อดัง
้
นั่นก็คือ Bioderma
โอ้ยพวกเราใช้อยู่ตลอด
ซึ่งทุกคนใช้ตลอดแล้วไม่มีอาการแพ้
ใช่
แพนทีนเขาเลยได้แรงบันดาลใจว่า เอ้ย เราลองมาทำความสะอาดหนังศีรษะของเราแบบดีท็อกซ์แบบหมดจดดิ
อุ้ยน่าสนใจ
ถ้าเราทำความสะอาดได้ดีแล้วเนี่ยโคนผมของเราก็จะสะอาด เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์ 3 หัวกันเลยดีกว่า 1 หัว 2 หัวและ
เอาเลยจ้า
3 หัว ส่วนหัวนี้ให้ดูลูก
เป็นกำลังใจ
แล้ววันนี้เนี่ยน้องมีวิ่งทั้งหมด 3 งาน ทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งอากาศต่างๆนานา ผมเราจะรีบไหมจะยกโคนได้ข้ามวันข้ามคืนหรือเปล่า ไปค่ะรอค่ะ
ไปดูค่ะ
Challenge ของเราจะเริ่มขึ้นวันนี้อย่างที่บอกไปมี 3 ภารกิจ เดี๋ยวเราไปภารกิจแรกกันเลยดีกว่า
ที่ไหนแม่
ไปค่ะ Woody World งาน Woody World เมื่อกี้ที่ไปสัมภาษณ์เสร็จแล้ว แล้วตอนนี้กำลังจะต่องาน 2 นะคะ ก็คือตกมันบันเทิง
ค่ะ
ซึ่งเป็นราย่การสดนะ
ใช
สิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ก็
ผมยังยกอยู่
ยังยกกันอยู่
ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเข้ารายการแล้วเป็นรายการสดนะคะ ก็รายการนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ่าย 3เลิกบ่าย
ค่ะ
4ไปดิ
อ้าว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปดิ
ไม่ได้
ไปเลยค่ะ
ไปเลยไปให้แม่ทำงานเร็ว
แม่สวยไหม แม่สวยไหม
งานที่ 3 กัน
เย้เราจะไปกินกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่น้องอยากจะโชว์แล้วก็แบบ
โอ้โหโอ้โห
ไม่ คือปกติอะ
อ่ะลงมาลงมาลงมา
ด้วยงาน2หรืออะไรอย่างเงี้ยผมน้องรีบแล้วนะแต่ตอนนี้ผมน้องยังพริ้วเห็นไหมยังพริ้วกับลมไม่เชื่อดูอารมณ์มา
ผมแล้ว
อารมณ์มา
ลงมาจ้า ให้แม่
บุญบาปไม่ได้อวยสินค้าแต่มันเป็นเรื่องจริงผมน้องจะรีบไหมไปค่ะ และตอนนี้เราก็เอาละค่ะ
เอาละค่ะ
อยู่ที่ไหน
อะไรอีกล่ะ
เราอยู่ที่ไหนคะแม่
เราอยู่ที่บ้านขนมปังขิงค่ะเป็นร้านวินเทจเขาเหมือนเอาบ้านเก่ามาทำเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าที่นี่ขายอะไรบ้างนะแต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ค่ะ
ใช
แบบ
่
ซึ่งจริงๆอ่ะอย่าเรียกว่างานเลยเรียกว่า
ชิล
แบบวันนี้วิ่ง2งานแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เลยขออนุญาต
หาอะไรทานค่ะ
มาชิลกับ ความแบบ
บรรยา
ชิคของเราต่างๆใครรีบแพทไม่รีบค่ะ คนผมของแพทยังยกอยู่แล้วก็ยังดูพองอยู่เป็นครั้งแรกที่มุ้ยไม่ได้ยกโคนแล้วมุ้ยพูดว่า
อ่าฮะ
อ๋อ
ผมอยู่พองอยู่นะซึ่งปกติมุ้ยจะพูดว่าผมพี่แพทรีบไปไหนเนี่ย
แล้วคือที่สำคัญกลิ่นยังหอมอยู่
โอ้ย
เนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยคือแบบกลิ่นเราแบบเหมือนฉีดน้ำหอมเลย
ดมยังมีกลิ่นอยู่นะ
อยากให้ลองจริงน้องลองแล้วมัน
มันเลิศมาก
เลิศค่ะสำหรับ Pantene Pro V Micellar Detox and Moisturize นะคะ Water Lily Extract นั่นเอง
แล้วก็นี่ใช้คู่กับตัวนี้เลยจ้าครีมนวดของเขา
สูตรที่เราใช้เป็นสูตรสีเขียวเหมาะสำหรับคนผมมันและปลายผมแห้งต้องใช้คู่กันนะจ๊ะไซส์นี้ก็คือ530 ml นะคะตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา279 บาทจ้ะส่วนไซส์นี้นะคะ300 ml เนี่ยราคา199 บาทจ้ะ
ขนาดพกพาเนาะ
งั้นไฟเนี้ยเอาเลยละกันเนาะ
ในระหว่างนี้เราขอรับทานเพื่อแบบ ชื่นอุราหน่อย
น่ากินมากจ้า
เปิดพระอบพบรักค่ะคุณ
สำหรับใครที่อยากลอง Pantene Micellar นะคะไม่ยากเลย 300 ml เนี่ยนะคะอยู่ที่199 บาท 530 ml อยู่ที่279 บาทค่ะแต่ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 29 เมษายนนี้สามารถไปแลกซื้อได้เลยนะคะที่วัตสันค่ะในราคาแค่ 99 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมนอนละ แต่ว่าผมไม่ได้สระนะ ก็โคนผมก็ยังยกอยู่นะ ดูดิ ก็ยังพลิ้วอยู่ว้า จากเช้าจนถึงตอนนี้ก็คือข้ามวันเหลือข้ามคืน ดูว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วเนี่ยจึงจะยกหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงเช้านะนี่ก็ยังแบบสามารถไปทำงานต่อได้เลยนะจ๊ะโคนผมคือยังยกอยู่ happy อะพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถยกโคนผมของเราได้ข้ามวันและข้ามคืนจริงๆนะ ไปลองกันเลยสำหรับ Pantene micellar สูตรสีเขียวที่แพทใช้ค่ะ กอเอ๋ยกอ ขอไข่อยู่ใน ขอขวดของ คอควายเข้า คอคนขึง คอละคังข้าง งองูใจ จอจานใช้ ชอชิงตี ชอชิงตี ชอช้างวิ่ง ซอโซ่ล่าม ชอเชอคู่ ยอหญิงโส ดอชฎาสวม สวม
สวมอะไรดี
สวมพลัน
สวัสดีครับเรซซิ่ง